สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นบนเป็นล่างพร้อมเด้อค่ะ 12 ชุด อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จ้ะ 10 ชุดจ้ะ เลขสูตรคำนวณเด้อค่ะ มาครบเด้อค่ะ มาครบสองตัวบนจ้ะ มาครบสองตัวบน อันนี้ก็มาครบสองตัวล่างนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ หวยรัฐบาลไทยวันที่ 1จ้ะ เดี๋ยวจะหาเลขสามตัวมาลงให้อีกค่ะ คำปิ่นก็มักซื้อเลขสามตัวคือกัน สามตัวมันลงทุนหน่อยเนาะ แค่นี้ละค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาเลขสามตัวตรงๆมาลงอีกก่อนค่ะ มีที่ไปที่มาเด้อค่ะเด้อ เอาไว้เบิ่งก็ได้ คำปิ่นก็ซื้อก็เล่นนึกกันทั้งเบิดเทื่อละหลายพันตัว สวัสดีค่ะ เฮ็ดเป็นแนวทางนี่ละ